อีกตัวนะครับ ใครอยากได้พ่อพันธุ์นะพ่อพันธุ์ ตัวนี้เป็นสาย ป๋าลันชัยประการนะสายบ้านๆนะครับสายตัวนี้สายตาไก่สายตานะครับ ตัวนี้ก็อายุเยอะแล้วนะครับ อายุเยอะแล้ว สามถ่ายได้ตัวนี้ครับ ขนสาม ตำหนิตาบอดนะตัวนี้วาสนาไม่ได้ทำการแข่งขันนะครับ อุบัติเหตุตาบอดนะ แต่ว่า จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับมีผลงานแล้ว เป็นไก่แข้งหน้าแล้วก็ถี่นะครับ แข้งหน้าถี่ ถอดนะปลดคอสาดปลดคอสาดเลยนะครับตัวนี้ เดินได้ถอยได้นะครับเดินได้ถอยได้ ตำหนิอายุเยอะเช่นกันนะครับ ใครชอบทักหาผมนะตัวนี้แบ่งกลางๆนะครับกลางๆกลางๆสภาพร่างกายก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ นี่ครับ ผมกลับมาไขว้สายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็ลงแบ่งนะครับถ้าใครสนใจเนาะ ตัวนี้นะ แข้งหน้าดีแข้งหน้าเยอะแน่นอนนะครับหายห่วงนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักทายหากันได้เลยนะครับ ไปพัฒนาเนาะ เติมแข้งหน้าแล้วก็หัวดิ้นๆนะครับ เตะตลอดนะเตะตลอด สายนี้พิเศษหัวต่ำเลยนะครับหัวต่ำเลย ไม่ล่อนะสายนี้ไม่ล่อนะครับเป็นไก่ ถอด มีเดินมีถอยนะครับ หาช่องครับแนวหาช่องเนาะ นี่ ใครสนใจทักหาผมนะครับ เนาะ <coughs> นี่